บอกว่าคุณ คุณเป็นมะเร็งตับ ระยะสามลุกลามเข้าสี่สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลยไม่คิดขึ้นเลยค่ะเอาโต๊ะวางเกียมจะผูกคอตาย
หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะพี่ตกเก้าอี้ห่วงลูกมากเพราะว่า คนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่แกตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงหมอก็บอกว่าคุณอะ มะเร็งลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ลำไส้กระดูกแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็สิบสองโรคค่ะหมอบอกว่าคุณมีทางรอดแค่สองเดือนนะเพราะว่ามะเร็งอ่ะมันลามไปหลายจุดแล้วพ่อลูกบอกว่า มันหมดหนทางแล้วแม่ไหนๆก็จะตายกินเหอะตัวสุดท้ายเนี่ย
มะเร็งเต้านมค่ะ ลามต่อมน้ำเหลือง ลามตับ ลามไปปอด แล้วก็กระดูกค่ะผ่านไปหนึ่งปี ก็มีอาการเหนื่อยหอบ นอนไม่ได้ หายใจไม่ออก แล้วก็ไอหนัก ถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างฉุกเฉิน ด้วยภาวะน้ำท่วมปอดค่ะ เนื่องจากภาวะเยื่อหุ้มปอดเริ่มจะมีมะเร็งลามไปแล้ว สุดท้ายหวยออกทุกที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปอด ไม่ว่าจะเป็นกระดูก แล้วก็เต้านมต่อมน้ำเหลืองทุกที่ระยะที่สี่ plus นะคะ ครั้งแรกที่ใช้ผลิตภัณฑ์ แล้วก็คีโม ผลเลือดค่ะ ค่ามะเร็งลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รักษามาใช้เวลา แปด เดือนค่ะ ค่ามะเร็งตอนนี้เหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะธนพรเข็มทองค่ะก็ตอนนี้อายุห้าสิบแล้วก็คือเป็นโรคมะเร็งตอนปี ห้าสิบเก้าค่ะเป็นมะเร็งแล้วก็ท้องโตขาบวมขายของไม่ได้ค่ะเพราะว่าเสียบลูกชิ้นไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยคือต้องนอนอย่างเดียวเพราะว่าขามันทำอะไรไม่ได้เราต้องใช้ลากไปลากไปเราถึงจะไปเสียบลูกชิ้นเพื่อทำกับข้าวขายมันทรมานมากเวลาขับถ่ายขอโทษนะคะต้องใช้มือแงะไม่งั้นขับถ่ายไม่ได้ค่ะหมอโรงพยาบาลคลองหลวงบอกว่าคุณตรวจก็ไม่พบอะไรแต่มีก้อนเนื้อตรงข้างนมทางด้านซ้ายสามก้อนและตอนนี้หมอก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลปทุมโรงพยาบาลปทุมก็บอกว่า เดี๋ยว วันนี้คงตรวจไม่ทันคนเยอะก็ให้เรากลับก่อนเราเขาบอกว่าเราอะท้องเสียปวดหลังและเดี๋ยวพบกับหมอที่โดยตรงของหมอเลยที่จะรักษาโรคดวงนี้พอมาอีกวันหนึ่งเราทนไม่ไหวแล้วเราปวดมากเราไปก่อนที่หมอจะนัดก็เลยบอกว่าหนูทนไม่ไหวแล้วหนูขอ ตรวจก้อนเนื้อได้ไหมคะเพราะว่าแฟนหนูเคยเป็นหนูกลัวหนูเลยบอกเขาอย่างนี้เขาเลยบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นก็ตรวจได้ครับงั้นให้เราไปเข้าห้องเสร็จพอตรวจเสร็จเขาบอกว่าเดือนหน้าคุณค่อยมาฟังผลก็แล้วกันเขาบอกอย่างนี้เราไปฟังผลเสร็จเขาบอกว่าคุณ คุณเป็นมะเร็งตับ ระยะสามลุกลามเข้าสี่สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลยไม่เดินไม่อะไรเลยบอกหมอหมอบอกกับหนูว่าหนูท้องเสียหนูปวดหลังแต่ทำไมหนูหนูมีโรคนี้มาได้ยังไงแล้วหนูจะทำยังไงดีเขาบอกว่าคุณต้องไปโรงพยาบาลคลองสิบหกคุณต้องไปคีโมฉายแสงคิดขึ้นเลยค่ะเอาโต๊ะวางเกียมจะผูกคอตาย กะว่าจะอยู่ไปทำไมมะเร็งยังไงก็ตายแน่นอนไม่อยู่ดีกว่าคิดอย่างนี้ในใจเลยขึ้นโต๊ะเลยค่ะนึกถึงทันทีพอขึ้นลูกชายอายุยี่สิบสามปีลูกชายจะอยู่กับใครลูกชายจะกินยังไงและตอนนี้มีเพื่อนมาแนะนำว่าลองทานอาหารเสริมพอลิตินดูไหมรักษาด้วยกันควบคู่กันกับหมอคือหมอจะบอกว่าให้ทำอะไรเราก็จะทำตามไปกับหมอควบคู่กันเลยทานอาหารเสริมตัวนี้ มาประมาณ สามสี่ เซตระบบขับถ่ายเราก็เริ่มเริ่มจะถ่ายได้แล้วก็ขามันก็เริ่มเบาลงแล้วก็จากที่บวมสองข้างมันจะเหลือเล็กลงเล็กลงดีขึ้นแล้วก็ท้องยุบลงยุบลงมันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ต้องทานต่อไปเพื่อให้ร่างกายเราดีขึ้นค่ะหกเดือนที่หมอนัดไปไปตรวจแล้วร่างกายดีขึ้นตับข้างในก็ดีขึ้นตอนนี้ชีวิตดีมากค่ะระบบขับถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างร่างกายแบบเดินได้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบดีหมดเลยค่ะร่างกายตอนนี้ไม่มีอะไรที่ว่าแย่แล้วค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางกัญญารัตน์มลงรัตน์ค่ะ อายุ สี่สิบแปด ปีค่ะ พี่เป็นมะเร็งเต้านมระยะสามค่ะ หมอก็นัดให้มาผ่าวันที่ เก้า มกราคม ห้าเก้า ค่ะ แล้วก็คือทำการรักษาคีโมฉายแสง พอดี ฮอร์โมนเราหายหมด หมอเลยสั่งให้อีก สี่ รอบเป็น แปด รอบค่ะ แล้วก็มาต่อฉายแสงที่โรงพยาบาลลพบุรีอีก สามสิบ แสง จบแสงวันที่ ยี่สิบหก กันยา ห้าเก้า ค่ะ แล้วก็หมอก็นัดตรวจทุก สาม เดือน สาม เดือนแรกก็ ก็ไม่เจออะไร แล้วก็มา หก เดือน หก เดือนไม่เจอ มาปีหนึ่งไม่เจอ มาเจอปีที่สองค่ะ หมอก็บอกว่าคุณอะ มะเร็งลามไปต่อมน้ำเหลือง แล้วก็ลำไส้กระดูก แล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็ สิบสอง โรคค่ะ หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะ พี่ตกเก้าอี้เลยคิดว่าเออลูกลูกก็ยังเล็กตอนนั้นไอ้คนเล็กก็เพิ่งได้ป หก คนโตก็จะขึ้นม สี่ ห่วงลูกมากเพราะว่า คนเล็กมันร้องไห้เกาะขาเลยบอกว่าแม่พ่อก็ไปคนนึงแล้วแม่แกตามพ่อไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงนะน้าก็ไม่เหมือนแม่นะ เราก็เลยตัดสินใจแบบว่าเข้มแข็งอะอดทนเอา ตอนนั้นพี่ทำงานเป็น คิว เอ ก็ไปลางาน โรงงานไม่ให้พี่ลา บอกว่าให้ลาออกเลย พี่ก็ตัดสินใจลาออก ลาออกแล้วเราก็มา มาที่กรุงเทพหมอบอกว่าคุณมีทางรอดแค่สองเดือนนะ เพราะว่ามะเร็งอ่ะมันลามไปหลายจุดแล้ว พี่หมดทุกอย่าง มอไซค์ห้าคันบ้านหลังหนึ่งแล้วก็ทองสิบบาท หรือว่าเงินเป็นหนี้เป็นสินแสนสองแสน ทีนี้พี่ก็เลยบอกหมอว่าขอปรึกษาลูกชายก่อน ก็มาปรึกษาลูกชาย แต่ณตอนนั้นก็คือเราโทรศัพท์ผิด จะกดไปหาอา แต่เรากดมาเจอพี่ชยามรแก้วทองในเพจ พี่ก็ตามเขามา เพราะว่าพี่กินทุกอย่างมาแล้วมันไม่ดีขึ้นมันมีแต่แย่ลง ตอนพี่กินพอลิตินใหม่ๆ พี่ก็เหมือนปวดทุกอย่างเลย แต่พี่ก็ทน เพราะลูกบอกว่า มันหมดหนทางแล้วแม่ไหนๆก็จะตายกินเหอะตัวสุดท้ายเนี่ยเผื่อมันดีขึ้นอะไรเงี้ยพี่เลยตัดสินใจกินลูกก็ทำงานก็เบิกเถ้าแก่มั่งยืมเพื่อนมั่งอะไรเงี้ย ทุกวันนี้นะพี่ไปตรวจก็เชื้อมะเร็งไม่มีมีค่าเป็นศูนย์แล้วโรคแทรกซ้อนที่พี่เป็นสิบสองโรคก็ดีขึ้นทุกอย่างแต่เราต้องระวังตัวเองในเรื่องการกินอาหารการกินเราต้อง ต้องปฏิบัติตัวจากเราที่เคยกินของปิ้งของย่างของหมักของดองแล้วก็มาปรับเปลี่ยนตัวเองจากที่ว่าเคยทำงานแล้วไม่เคยมีน้ำลงท้องเลยคือห่วงงานห่วงงานแต่ไม่ห่วงชีวิตตัวเองก็ตอนนี้ก็มากินวันละสี่ลิตรก็เหมือนรู้สึกว่ามันดีขึ้น ดีขึ้นทุกอย่างค่ะ ถ้าผลิตภัณฑ์ดีแต่กำลังใจคุณไม่มีก็ศูนย์เปล่าค่ะ
ค่ะนงลักษณ์นะคะบุญเก่าอายุห้าสิบสองปีค่ะอาชีพเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นพนักงานต้อนรับภาคพื้นกับสายการบินแห่งชาติของเรานะคะปัจจุบันเป็นแม่บ้านค่ะด้วยปัญหาสุขภาพนะคะเมื่อสามปีที่แล้วคำเจอก้อนที่เต้านมนะคะแล้วก็ไปทำการตรวจตรวจละเอียดทั้งแมมโมแกรมทั้งอัลตราซาวด์คือเป็นระยะที่สองที่เต้านมต่อมน้ำเหลืองตัดสินใจหาทางเลือกไม่ยอมรักษาแบบผ่าตัดแล้วก็คีโมฉายแสงแล้วก็ใช้ทางเลือกก็มีใช้งานวิจัยใช้หลายอย่างค่ะ ผ่านไปหนึ่งปีก็มีอาการเหนื่อยหอบนอนไม่ได้หายใจไม่ออกแล้วก็ไอหนักถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างฉุกเฉินด้วยภาวะน้ำท่วมปอดค่ะแล้วก็แอดมิดสิบเก้าวันค่ะเดรนน้ำออกเจ็ดลิตรเนื่องจากภาวะเยื่อหุ้มปอดเริ่มจะมีมะเร็งลามไปแล้วในช่วงเวลาสิบเก้าวันที่อยู่โรงพยาบาลนะคะได้ถูกส่งตัวไปทุกแผนกที่คาดว่าจะลามไปค่ะสุดท้ายหวยออกทุกที่เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นปอดไม่ว่าจะเป็นกระดูกแล้วก็เต้านมต่อมน้ำเหลืองทุกที่ระยะที่สี่ plus นะคะยังไงก็ผ่าก็ไม่มีประโยชน์ต้องเก็บกันไว้แล้วอยู่ดูแลกันไปตามอาการนะคะสาเหตุเนี่ยกรรมพันธุ์หนึ่งนะคะสำหรับโรคนี้เพราะทั้งคุณพ่อคุณแม่เป็นสาเหตุที่สำคัญที่สุดคือการใช้ชีวิตประจำวันของเราเองซึ่งเมื่อก่อนพี่ทำงานพี่เข้าเข้าชิปค่ะเช้าดึกเช้าดึกเช้าดึกเช้าหยุดซึ่งการพักผ่อนไม่เป็นเวลาอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญพักผ่อนน้อยไม่ได้ดูแลตัวเองกำลังกายไม่ได้ออกเลยค่ะก็ในเมื่อเป็นสี่ plus แล้วใช่ไหมคะไหนๆก็ไหนๆก็ต้องทุกทางอะค่ะทางการแพทย์เคมีบำบัดก็จะไวแต่หมอก็ไม่รับรองว่าเราจะหายไหมช่วงที่พักผ่อนรอมาทำเคมีบำบัดเนี่ยค่ะก็หาทางเลือกเผื่อจะมีทางรอดนะคะก็มาเจอผลิตภัณฑ์สารอาหารที่นำเข้าจากอเมริการะยะสี่แล้วรักษาตามอาการก็คือมีแค่รอดกับไม่รอดพอเข้าไปเสิร์ชไปหาความรู้นะตรงนี้จากผลิตภัณฑ์สารอาหารครบองค์รวมไหนๆก็ไหนๆก็เลยทานตัวนี้ค่ะแล้วก็ควบคู่กับการทำคีโมครั้งแรกที่ใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็คีโมผลเลือดค่ะค่ามะเร็งลดไป ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รักษามาใช้เวลา แปด เดือนค่ะ ค่ามะเร็งตอนนี้เหลือแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในร่างกายเนี่ยค่ะ ช่วงแรกที่ใช้ผลิตภัณฑ์ควบคู่กับการ การทำคีโมนะคะ ผลเลือดหายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณหมอที่รักษาค่ะ ถามว่าไปทานอะไรมา จริงๆแล้วอ่ะเราก็ไม่อยากจะบอกกันนะคะ เพราะว่าถ้าบอกไปหมอทุกท่านทุกที่ก็จะให้หยุดใช่ไหมคะ เคยเจอเนาะว่าให้หยุด นับจากวันนั้นทั้งคีโมฉายแสงเสร็จเนี่ยผลิตภัณฑ์ตัวนี้ช่วยยังไง คือไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆ ไม่ซุด ไม่มีอาการข้างเคียงที่ว่าทานไม่ได้แผลในปากนู่นนี่นั่นไม่มีค่ะ ก็ขี่มอไซค์ไปคีโมทุกวัน แล้วก็ซ้อนมอไซค์ไปฉายแสงทุกวัน พอเสร็จก็จะประมาณเดือนมีนาค่ะ ครบคอร์ส ขับรถไปเที่ยวอุดรคนเดียวค่ะ ไม่มีอาการข้างเคียงเลย นอกจากผมที่ร่วง เพราะว่ามะเร็งตัวนี้ยาที่ใช้ทำให้ผมร่วงนะคะ จากวันนั้นถึงวันนี้ แปด เดือนค่ะ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ คือตรวจทุกเดือนค่ะ เพราะระยะสี่ลามไปทุกที่แล้วเนี่ย หมอเขาขอดูใกล้ชิดเดือนละครั้งค่ามะเร็งตอนนี้เหลือสอง ไปรอบหน้าน่าจะไม่เหลือแล้วไหมคะ สำหรับทุกท่านที่เป็นมะเร็งหรือเพิ่งทราบว่าตัวเองเป็นมะเร็งนะคะ อย่าเพิ่งช็อก อย่าเพิ่งตกใจ ค่อยๆคิดการรักษาแผนปัจจุบันยาดีมาก ทางเลือกก็มีอีกหลายทาง ปรึกษาแล้วค่อยๆคิดค่ะว่าจะใช้ทางไหน หรือถ้าใช้ทั้งสองทางควบคู่กัน ผลที่ได้ออกมาก็จะเร็วขึ้น เราก็จะกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ไวขึ้นนะคะ สุขภาพก็จะกลับมาดีขึ้น หมอแผนปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นคีโมฉายแสงหรืออะไรทุกอย่าง หมอก็ไม่การันตีนะคะ ว่าเราจะหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าจะไม่มีค่ามะเร็งเหลือแล้ว เราก็ต้องดูแลตัวเองค่ะ ลองศึกษาดูนะคะ มีทางเลือกมีทางรอดค่ะ